สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลังหลวงปู่พิษ เป็นรุ่นสร้างสะพานวัดหัวดง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เรามาดูเนื้อหาของรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูลักษณะของ แบบพิมพ์ของเหรียญ นะครับ ความคมชัดของเหรียญ ผิวพรรณของเหรียญ นะครับ ว่ามีความตึงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าหลวงพ่อเงินนะครับ เราจะเห็นเม็ดตาทั้งสองข้างนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเม็ด เปลือกตาบนเปลือกตาล่างนะครับ เส้นคมชัด นะครับ โหนกคิ้วนะครับ จะหนาและลึก รอยหยักเหี่ยวย่นเส้นหน้าผาก จะลึกคมชัดดูเป็นธรรมชาติ เส้นผมโดยรอบจะเป็นเส้นถี่ๆเล็กๆนะครับ และคมชัดมาก หูรุ่นนี้นะครับ ใบหูของหลวงพ่อเงินจะกลาง เป็นสามเหลี่ยม ลึกเข้าไปช่วงบน ด้านซ้าย เช่นกันครับ หูจะกลาง บริเวณจมูกนะครับของหลวงพ่อเงิน จะโนนเด่นนะครับ โค้งมน ช่วงปาก ปากบนนะครับ จะบางกว่าปากล่างและห่อลงมา ช่วงคาง จะนูนเด่นเด่นขึ้น ร่องคอ จะเว้าลึกและไหปลาร้าจะเว้าลึก ริ้วจีวรจะมีเพียงสามขีด ครึ่งองค์ สังฆติ จะพาดเป็นรูปสามเหลี่ยม อักษร แต่ละตัวจะนูนเด่น เส้นจะเรียวคม เลขไทยให้เราสังเกตเลขเจ็ด ตรงหางเลขเจ็ด จะโค้งลักษณะเหมือน งวงช้าง สำหรับบล็อกรุ่นนี้ อักขระยันต์ จะนูนเด่น เส้นจะคม หูเหรียญด้านบน การเจาะจะดูเป็นธรรมชาติ รูจะใหญ่ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากหูเหรียญด้านบน เจาะจากด้านหน้ามาสู่ด้านหลัง จะปลิ้นดูเป็นธรรมชาติ ช่วงหูเหรียญด้านบน ให้เราสังเกตดู จะปิ้นขึ้นนะครับ จะห่อขึ้นมา ขอบข้างตรงสันคอของห่วง จะปิ้นขึ้นมา ปิ้นและคมขึ้นมาก ต่อจากนั้นเรามาดูที่อักษร ของยันจะนูนเด่น เส้นคม และมีเส้นวิ่งอยู่หนึ่งเส้น ให้เราสังเกต เรียวเส้นเล็กบาง จะซ่อนอยู่ นะครับ จะวิ่งผ่านอยู่หนึ่งเส้น อักษร ของยันจะนูนเด่นคม ใบหน้าของหลวงพ่อ เมตตาจะโดน จะโดดขึ้นมาเลยนะครับ ของหลวงปู่พิษ เส้นตีนผมนะครับ ทั้งหมด จะเรียว เส้นเล็กละเอียด หูของหลวงปู่พิษ จะกางทั้งสองข้าง ให้เราสังเกตด้านบนหูนะครับ ร่องจะลึก ให้เราตะแคงดู ด้านซ้ายจะมีเนื้อเกินเป็นสัน ช่วงใบหู นะครับ เป็นเส้นซ้อน จมูกและปาก จะเรียวได้รูป ช่วงไหปลาร้า ร่องจะลึกเล็กน้อย ริ้วจีวรกลีบจีวร มีเพียงสองเส้น สังกติที่พาด ช่วงโค้งเว้าตัวล่างจะมีเนื้อเกินเล็กน้อย ตรงจุดนี้ครับ อักษรด้านหลัง จะนูนเด่นและคมชัด ผิวเหรียญกระไหลทองจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตามอายุกาลเวลาเริ่มจะมีการเจือจาง ผิวนั้นยังตึง ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้าน ด้านขวามือนะครับ พลิกมาด้านหน้าเหรียญของ หลวงพ่อ เงินแล้วพลิกมาด้านขวาครับ เริ่มจากด้านบน ดูขอบตัดด้านบนครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ตัดฉีกครึ่ง เป็นรอยขั้น นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายของเหรียญนะครับ พลิกมาทางซ้ายมือของเหรียญนะครับ นะครับ เราจะเป็นเห็นรอยตัดฉีกครึ่งนะครับ ชุบกระไหล นะครับ เราจะเห็น นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีความโดดเด่นมากเนื่องจาก ตะกรุดยุคเก่าของหลวงพ่อพิษ นะครับ ที่มีอยู่บ้างตะกรุดของเกจิต่างๆนะครับ แต่ละท่านนะครับ ได้รวบรวมสะสมนะครับ แล้วก็ มีเกจิ แต่ละท่านนะครับ ลงจานและช่วยลงหลอมอีกครั้งนะครับ เป็นพิธีใหญ่หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานได้ ลงมาประทับนะครับ รับรู้ในการ บวงสรวงพิธีรุ่นนี้นะครับ พุทธคุณจะโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ มีโชคลาภนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดคงกระพันสูงนะครับ เพราะเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ คนพื้นที่ค่อนข้างจะหวงแหนมากครับนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ